ในทุกกลุ่มชนเลี้ยงช้างของภูมิภาคเอเชียก็จะประกอบไปด้วยการสืบสานในเรื่องของความรู้ประสบการณ์ วิชา และส่วนหนึ่งที่เป็น ส่วนสำคัญที่ขาดหายไม่ได้ก็คือเรื่องของความเชื่อและประเพณีปฏิบัติในเรื่องของพิธีกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาแบ่งปันในเรื่องของการทำพิธีมัดมือช้างนะครับ และรวมถึงมีเรื่องของการ ตัดเล็มปลายงาเพื่อการดูแลสุขภาพช้างนะครับ ทั้งสองเรื่องกำลังจะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันครับ
โอ้ Sudah cada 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 lah.
มาจะนอนมีเลยนะ
หืม
อามูเลย
มาชัวอามูนี่เนี่ยตาแก้กว่าหรอ
บาบมูอะไรเนี่ย
อ้าวขึ้น
แต่มู
บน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  เออชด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 เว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 
มาเชื่อขาขาเดิน
ขาขา
โว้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 
มหาอุด เห็นไหมโกโก้ เห็นมหาอุด
มาทุบบัวเนี่ยมาทุบบัว
บูเล่เอ๊ะบูเล่
เออเดี๋ยวนี้เขาก็สลัดกับเจ้า
บ้านคนเราที่
อันนี้เป็นเกลือ
เออเกลือ
ที่ผ่านการปลุกเสกแล้ว มามินมา
เอาก็เอาแค่มา
มานี่มา บน
บน เมโลดี้เมโลดี้เมโลดี้ เนี่ยที่มาดิ ที่มูกิวะ นี่มามา
เออมัน
เมโลดี้
มาดิ
ก็เปล่าไม่ยาวอ่ะ ดูไม่กัน
อ่า
เอาตัวที่คุณมาแต่ที่ว่า
น้ำเยอะหน่อยน้ำเยอะหน่อย
ที่เราตอบแบบนี้มัน
เอาเอาให้ตรงปาก
ที่เราตอบแบบนี้นะมันลงโวยวายวะนะ
ตักแห้งเหรอ
ครับครับ ไม่ให้เว้ยได้ไงที่อยากที่
อย่าพี่ข้าชื่อเดมอนก็จะทำเลยนะ
จะที่จะแบบแต่
<laughs> จอจอจอมากินนู่นมากินนั่นนี่นั่นเลย วิว่าเขาก็ก็กลือกันนักลูกคนจะโจตัวล้อหลอกด้วยนะ ถึงรู้หรือว่า วิบัวเขียวเสือวันนี้เออดูนี่ ว่าคุยกันนักลูกคนนี้ก็บ่า มาดิเออมาดิมาดิฉีที่แก เออเดี๋ยวนี้ก็เออเดี๋ยวนี้ จะโจล้อเทระที่ตุ้มบ้านนู่นนี่วะ พี่เดี๋ยวไปพูดให้ ที่ละที่ที่อ่ะให้เขาพาดีแล้วก็ฟลอ
พี่ลุงสวัสดิ์ลุงสวัสดิ์ให้หลานเข้ามาหน่อย
เยี่ยม บัวบุอีเก้
เออนั่นแหละ
เก้ก็ว่าทุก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 
บุ
จะมาจะมา
นี่ที่
ที่เป็นสว
อ่า